และในวันนี้นะครับคุณผู้ชม ผมจะพาคุณผู้ชม ไป ฆ่า Ender Dragon นะคุณผู้ชมนะ ก็โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose Channel กันด้วยนะครับ เปิดคลิปแปลกๆในวันนี้ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมว่าจะพาไปตะลุยใน The End แล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็ ผมว่าเราจะทำการนะครับ ตีบวกชุดเกราะนะครับคุณผู้ชมนะเอาของที่มีมาทั้งหมดเนี่ยแหละ เอาไปทำการตีบวกชุดเกราะนะครับ เอ้าเดี๋ยว ก็เราจะ enchant เอาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จัดไปเลย รองเท้าได้ของค่อนข้างดีนะ แต่ว่าเสื้อเนี่ยผมจะทำการตีบวกไว้แล้วกัน โอเค เอ้ย protection ดีอยู่ โอ้13 เลเวล โอ้ my god ใส่ไม่ได้ สวยละทีนี้ เวลไม่พอครับผู้ชม ต้องไปเก็บเวลกันละทีนี้ ตอนนี้ของเราค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะครับผู้ชมนะ ผมจะไปทางนี้เลยแล้วกัน หรือว่านะครับมันมีบล็อกควอตซ์นะครับผู้ชมนะ ให้เราทำการขุดนะ โอเค เดี๋ยวผมขอฟาร์มเลเวลสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมไปลงละ ก็ตอนนี้เรายังเวลน้อยอยู่ก็ เมื่อกี้มันต้องการ 13 เลเวลใช่ไหมไม่ยากไม่ยาก ขอแค่นี้หาได้ แต่เมื่อที่เรายังไม่ตายอ่ะ เราหาได้หมดแหละคุณผู้ชม ผมก็อยากให้ซีรีส์นี้นะครับ เป็นไปได้ด้วยดีประมาณนี้ เราจะขโมยเตียงของ ชาวบ้านไปด้วยนะครับผู้ชมนะ ที่เราจะทำการเอาไประเบิดEnder นะครับผู้ชมนะ Ender Dragon นะครับผู้ชมนะ โอเค เราก็จะเอาเตียงนอนของชาวบ้านไปด้วยนะครับผู้ชมนะ ซึ่งมันน่าจะเจ๋งดีอะ โอเคทำการ ขุดไปเลย ปึ๊บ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  เวลก็ดันไม่พอนะครับผู้ชมนะ นี่ตรงนี้ โอ้ ทำไมมันสูงจังวะ อันนี้มันไม่ได้เลเวลนะครับผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกัน เราจะเอาบล็อก netherrack ไปด้วยนะครับผู้ชมนะ ในการต่อขึ้นของเรานะครับผู้ชม โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เวล15นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างถือว่าเยอะเลย เดี๋ยวไปตีบวกดาบใส่กันนะผู้ชมนะ ดาบอันนี้เราน่าจะสามารถฆ่า Ender Dragon ได้ เพราะว่า มันค่อนข้างโหดเลย โอเค เฮ้ย อาหารผมน่าจะเอาเป็นตัวนี้ไป เพราะว่าผมไม่มีอะไรแล้ว นะครับ ในชีวิตใน Minecraft ของผม โอเค เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ใส่เข้าไปเลยนะครับ มันจะได้เป็น เอ้ย เดี๋ยว นี่ครับ Sharpness IV อันนี้มี Sharpness IV Knockback แล้วก็ Unbreaking 3 อันนี้มี Knockback 2 นะครับผู้ชมนะ ก็ เอาตัวนี้แล้วกัน ค่อนข้างจะดีนะครับ ธนูก็ได้ power 2 มาแล้วเรียบร้อย ก็น่าจะพอเล่นได้นะครับ อาจจะไม่โหดแต่ก็พอเล่นได้ โอเค ผมว่าเราต้องกลับไปที่หมู่บ้านนั้นสักแป๊บหนึ่งแหละคุณผู้ชม ผมว่าจะไปเอาข้าวมานะคุณผู้ชมนะแค่นี้ผมว่าไม่น่าพอหรอก โอเค ไม่มีอะไรแล้วหรอ ผมว่านี่ทำไมรันทดจังเลยอะ ประดับขุด นี่ไงฟางข้าวสวยเลยดิ อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเอาข้าวที่ไหนละ ได้ฟางข้าวมาฟรีๆนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค เราต้องใช้ตัวนี้ขุดดิ มีจะเร็ว ปึ๊บ เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บทำการครับโต๊ะคราฟกันก่อนนะครับผู้ชมนะ ปึ๊บ เรียบร้อยได้มาแล้ว ทำการคราฟตัวนี้นะครับผู้ชมนะ เดี๋ยวปึ๊บ ได้มาทั้งหมด เยอะเลย ขนมปังจะให้ค่าอาหารที่เยอะค่อนข้างเยอะกว่า อันนี้นะผมจะเอาตัวนี้แหละไปนะครับผู้ชมนะซึ่งมันน่าจะดีกว่ากันเยอะเลย โอเคเรียบร้อยนะครับผู้ชมได้มาแล้ว ผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้วแหละคุณผู้ชม โอเคไปที่หมู่บ้านเรากันนะครับผู้ชมนะจะไม่ได้ใช้เยอะมากหรอกแต่ว่า ต้องเอาอีกเว้ยผู้ชม save อะไรตรง save โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลย ทีนี้ก็ไปที่ Stronghold นะครับผู้ชมนะ let's go มาแล้ว ของประมาณนี้นะครับซึ่งผมจะทำให้คุณผู้ชมดูว่าผมปักมันได้นะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ ลุยโลดนะครับผู้ชมเล่นไม่ออกว่ะคุณผู้ชม ไปยังไงดีทีนี้ โอเค ก็ทำการ ไม่ต้องทำมันละปึ๊บปึ๊บ โอเคก็จะขุดขึ้นไปเอาแล้วกัน สวัสดีพี่ชาย ผมไม่ได้เอาโล่มาว่ะ ไม่เป็นไรเราสุดอยู่แล้ว น้ำยาอะไรก็ไม่มี ปึ๊บหลบได้เว้ย โอเค ยิงไม่โดนเลยคุณผู้ชมผมจะทำยังไงดีทีเนี้ยผมรู้แล้วมีสูตรเดียวก็คือขึ้นไปตบเอานะคุณผู้ชมนะ โอเค โอเคครับ ขึ้นไป ทำไมสูงจังเลยวะผู้ชม เฮ้ยเอาดี นี่ไงแล้วก็ จัดการลงไป บล็อก netherrack มันก็ดีอย่างเงี้ยมันขุดเร็วนะ โอเค ใครไม่เก่งนะก็เล่นแบบผมได้นะครับผู้ชมนะยิงไม่แม่นไงประเด็น อย่าไปสบตาย Enderman ก็พอเดี๋ยวเราร่วงนะครับผู้ชมนะ พยายามพังอันนี้ให้หมดทุกอันนะครับผู้ชมนะ โอเค let's go ขึ้นไปตรงนี้ได้ก็ดีนะครับผู้ชมนะเดี๋ยวเราก็จะทำการ ยิงบนนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้า ไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่ปล่อยพิษใส่เราก่อนนะครับ โป้ง โดนไหม โอเค พังเสาพวกนี้กันนะครับผู้ชมนะมันน่าจะ ไม่สูงมากนะครับ โอเค Enderman อย่ามายุ่งนะเว้ย Enderman อย่ามายุ่ง ปึ๊บโป้งเอ้ยคุณผู้ชมผม drop ธนู โป้ง ประมาณนี้ไหม ขึ้นไปอีก อ่ะประมาณนี้นะ ไม่ตรงไม่ตรง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้ไหมโอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์เสานี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าเสานี้มันโดนล็อกนะ เดี๋ยวโดน Ender Dragon ต่อยร่วงนะครับผู้ชม บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนเผื่อโดนสอยร่วง โอเค เรียบร้อยหมดยังวะ นี่หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่หมดแล้ว โอเคไปตรงนี้แล้วกัน ดูตรงนี้อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ จะลงยังไงทีนี้ ปึ๊บ ลงอย่างนี้เลย โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ ตัวเลือดของ Ender Dragon นะครับผู้ชมนะ หมดจริงๆแหละ ปึ๊บ มานี่ มานี่ โอ้โหรถเยอะเลย ผู้ชม ดีๆดูดีดูดีดีวะ โอ้ยตีไม่ถึง โอ้ยกระเด็นเลย โอ้โหโอ้โห มาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหผู้ชมมันเป่าลมพิษใส่อะ อันตรายมาก โอเค ยิงไม่เข้าเข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราเหลือเตียงนอนแค่อันเดียวแล้วนะครับผู้ชมผมออกมาข้างนอกสักแป๊บนึง หลบไงมันเป็นการหลบ ปึ๊บ มายังมายัง มายังมายัง ไม่โดนนะไม่โดนนะ โป้งโป้งโป้ง โป้งยิงไป ลูกธนูมัน infinity ไป จัดมัน โอ้อะไรวะโอเคนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้ทำการ ยิงใกล้ตายแล้วตอนนี้ก็สำหรับ Ender Dragon อุ๊ย มาดิคุณผู้ชม มาดิ มาดิ Ender มันตามไล่ Ender Dragon เลยว่ะ Enderman เนี่ย อุ้ยโดนอีกเม็ดเดียว เม็ดเดียว เม็ดเดียว เม็ดเดียวเรียบร้อยคุณผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อย เป็นไงชนะได้ครับคุณผู้ชม ก็ ตายแล้ว Enderman ไปยุ่งอะไรกับเขา โอ้ my god ชนะได้ไงวะเนี่ย ไม่คิดว่าจะชนะเลย เอาไอ้นี่ไอ้นี่นี่ เดี๋ยว เอาอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับก็อันนี้เป็นการจบแล้วนะครับก็ เป็นการจบที่แบบโหดเกินโอเคเดี๋ยวเราทำการ ก็ทำการกลับบ้านแล้วนะครับผู้ชมนะได้ Ender Pearl 2 อันนะครับผู้ชมนะ ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ The End นะครับเราสามารถ นำตัวนี้กลับบ้านได้นะครับผู้ชมนะเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนเมื่อกี้ผมไปยืนในนั้นไงมันก็เลยไปเกิดที่บ้านนะครับอู้ my god จบ The End เนี่ยมันก็สุดยอดเลยนะผู้ชมนะจบมังกรเนี่ยได้เวลโคตรเยอะผมจะทำการไปอัพชุดเกราะโหดๆแล้ว เรามาจบ The End ปุ๊บมันก็ไปสามารถเล่นกับตัวอื่นได้ต่อนะครับเช่น Wither นะครับแต่ว่า เราก็ต้องไปหาตามล่าหัวของ skeleton ตัวดำๆนะคุณผู้ชมนะโอเคแล้วครับเอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้นะครับก็น่าจะเป็นวันนี้แล้วก็ซีรีส์นี้ด้วยนะครับก็เราก็จบที่ Ender Dragon ได้แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งก็เป็นภารกิจที่สำคัญของเรานะครับเป็นภารกิจสุดท้ายในซีรีส์นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้เอ้ยลูกพี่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 ผมกลับแล้วผมกลับแล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วลูกพี่ผมกลับแล้ว เอาเป็นว่านะครับสำหรับ EP นี้น่าจะมีประมาณนี้อ่ะไว้เจอกันนะครับ โอเคครับไว้เจอกันในภายหลังแล้วกันนะผู้ชมนะก็เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้น่าจะประมาณนี้โอ้โห ได้เล่น Minecraft ธรรมดาก็รู้สึกว่าแบบ ไม่เหมือนเดิมแบบแปลกตามากคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับ